จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหารือแนวทางการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายประทีป การมิตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดการหารือชี้แจงแนวทางการดำเนินงานตามมาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวิทยาหาดนิน ผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหน่วยงานข้าราชการที่เกี่ยวข้องและผู้แทนทั้ง สิบหก อำเภอเข้าร่วม เพื่อให้การดำเนินงานดังกล่าวค่ะเกิดประสิทธิผลสูงสุดและเป็นไปตามเป้าหมายร้อยละร้อยนะคะที่ห้องประชุมอโยธยาศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามที่คณะรัฐมนตรีค่ะได้มีมติเห็นชอบมาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐเป็นหนึ่งในห้ากิจกรรม ภายใต้โครงการทำความดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อม โดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานภาครัฐดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงาน เพื่อให้การจัดการขยะมูลฝอยมีประสิทธิภาพ และง่ายต่อการนำไปใช้ประโยชน์พร้อมกันทั่วประเทศ รวมทั้งครม.ค่ะก็มีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะพลาสติกระยะที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นแผนปฏิบัติการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปดำเนินการตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ คือการลดใช้ถุงพลาสติกหูหิ้ว แก้วน้ำพลาสติกใช้ครั้งเดียว โฟมบรรจุอาหารและหลอดพลาสติกร้อยละร้อยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และให้รายงานผลการดำเนินงานต่อนายกรัฐมนตรีเป็นรายไตรมาสค่ะ